เผยข่าวลือ Huawei P เจ็ดสิบ และ Huawei P เจ็ดสิบ Pro อาจวางกล้องหลังแบบสามเหลี่ยมคล้าย iPhone ส่วน P เจ็ดสิบ Art จะอลังการกว่าทุกรุ่น มีข่าวลือว่า Huawei P เจ็ดสิบ series จะเปิดตัวในเดือนมีนาคมนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลดีไซน์ของรุ่นนี้ เผยออกมาเพิ่มเติมว่าปีนี้เราอาจจะได้เห็นการเรียงกล้องแบบสามเหลี่ยมใน P เจ็ดสิบ และ P เจ็ดสิบ Pro ครับ โดยทาง Digital Chat Station รายงานว่า Huawei P เจ็ดสิบ และ P เจ็ดสิบ Pro จะใช้ดีไซน์กล้องหลังเรียงกันแบบสามเหลี่ยม แถมยังย้ำว่าทั้งซีรีส์นี้จะนำเทรนด์แน่นอนครับ ซึ่งข้อมูลนี้จะไปตรงกับข่าวลือก่อนหน้านี้ที่ระบุว่า Huawei P เจ็ดสิบ อาจวางกล้องหลังทรงสามเหลี่ยม อยู่บนฐานสี่เหลี่ยมอีกทีครับ โดยมีกล้องหลักขนาดใหญ่อยู่เด่นๆเลยครับ ส่วน Huawei P เจ็ดสิบ Art ตามรายงานของ แอท โรเดน เก้าห้าศูนย์ ก็บอกว่าจะใช้ดีไซน์กล้องที่แปลกประหลาดแบบมากๆ พร้อมทำภาพ render ที่แปลกตาจริงๆ ออกมาให้เราได้รับชมกันด้วยนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ